เอวาโดนชาวเน็ตติง อย่าพูดแบบนี้บ่อย คนฟังเขาก็เสียใจเป็น ลุ้นเป็นคู่จริงจ้าระหว่างทายาทหมื่นล้านนักแสดงสาวเอวาตลกหกฉาก หรือเอวาประวรวัน และยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดัง มายเมทเนท โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง พากันไปเที่ยวและทำคลิปน่ารักน่ารักด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง จนแฟนคลับลุ้นหนักมาก ให้จากคู่จิ้นมาสู่คู่จริง ซึ่งหนุ่มแนทได้โพสต์ภาพคู่เอวาลงอินสตาแกรม @mymenet พร้อมหยอดความหวานอีกครั้งว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน มันอยู่ตรงที่ว่าเรากำลังยิ้มอยู่กับใคร สาวเอวาตอบกลับว่าอยากยิ้ม แต่ไม่ใช่กับคนข้างๆได้ไหม เบื่อแล้วแบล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 ท่ามกลางแฟนคลับกรีดกราดมีชาวเน็ตเห็นต่างบอกว่าเล่นมุกหักหน้าแนทบ่อยจังเลยค่ะเอวา บางทีก็บ่อยไปหน่อย คนฟังเขาก็เสียใจหน้า แต่งานนี้หนุ่มแนทไม่รอช้า รีบบอกว่าไม่เป็นไรครับ น้องชอบแกล้งแบบนี้อยู่แล้ว จริงๆ ผมก็แกล้งน้อง แค่ไม่ออกสื่อ ฮ่าฮ่าซึ่งอีกหลายคนก็บอกว่าจริง ๆ เขาก็แกล้งแบบนี้กันบ่อยครั้ง ไม่มีอะไรจ้า